1 minute IUDC มาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ One Minute IUDC วันนี้หลิวและเพื่อนๆ จะมานำเสนอโครงการ FLU-MIGRANTS โดยกลุ่มห้องปฏิบัติการสาธารณสุขสปคม.ค่ะ
โครงการ FLU-MIGRANTS หรือก็คือโครงการพัฒนาระบบเฝ้าระวังเชื้อก่อโรคทางเดินหายใจทางห้องปฏิบัติการ ในแรงงานข้ามชาติในสถานประกอบการเขตเมืองค่ะ
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาระบบเฝ้าระวังเชิงรุกของโรคติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ ในแรงงานข้ามชาติเขตเมือง เพื่อติดตามตรวจสอบ และป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อในระยะเริ่มต้น และตอบสนองอย่างรวดเร็วค่ะ
กิจกรรมที่กลุ่มห้องปฏิบัติการสาธารณสุข สปคม ได้ดำเนินการคือ จัดอบรมให้ความรู้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขต่างด้าวหรืออสต.และพยาบาลในสถานประกอบการ เพื่อให้สามารถเก็บและนำส่งสิ่งส่งตรวจได้ตามมาตรฐาน เพื่อหาเชื้อก่อโรคทางเดินหายใจ 23 สายพันธุ์ เช่น เชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ RSV เชื้อโคโรนาไวรัส เป็นต้นครับ
เมื่อได้รับสิ่งส่งตรวจจากผู้นำส่งแล้ว เจ้าหน้าที่ห้องปฏิบัติการจะดำเนินการตรวจสอบคุณภาพของสิ่งส่งตรวจ และตรวจทางห้องปฏิบัติการโดยวิธี Real Time PCR ระยะเวลาในการรายงานผลภายใน 24 ชั่วโมง โดยส่งผลผ่านทางอีเมลค่ะ
ขั้นตอนการดำเนินงานโครงการ FLU-MIGRANTS มีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เฝ้าระวังและค้นหาผู้ที่มีอาการของโรค ขั้นตอนที่ 2 เก็บสิ่งส่งตรวจ ขั้นตอนที่ 3 นำส่งสิ่งส่งตรวจมายังห้องปฏิบัติการสาธารณสุข สปคม ขั้นตอนที่ 4 ห้องปฏิบัติการทำการตรวจวิเคราะห์และรายงานผลค่ะ
ข้อมูลเชื้อก่อโรคทางเดินหายใจที่ได้จากโครงการนี้นำไปใช้ประโยชน์ในการสร้างความเข้มแข็งให้กับระบบเฝ้าระวังเชิงรุกอย่างครบวงจร